ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเปารถไถซิ่งวิถีอีสานนะครับผม มื้อนี้นะครับผมพามาเบิง รถเกี่ยวข้าว ดี ซี เจ็ดสิบครับดันเขาล่มครับดันเขาล่ม รถแกะกล่องนะครับรถปีแรกครับมาเบิ่งกันครับบ่ทั้งได้แต่งหยังเลยครับเดิมๆเพิ่มเติมแค่คนขับครับผม ว่าสิดันเขาล่มเป็นยังไงครับ ไปได้บ่ พันคอบ่ครับมาเบิ่งนำกันครับ คันนี้เดิมๆนะครับบ่ทั้งได้แต่งคอบ่ทั้งได้แต่งหยังเลยครับ เดิมๆครับผม แกะกล่องมาลงหน้าปีนี้โดยเฉพาะเลยครับ ดันเขาล้มๆครับเฟื่องหนาๆจักหน่อย แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ถือว่าหนาแห้งนะครับตัวนี้เป็นข้าวหยอดครับ ข้าวหยอดนี่ก็สิบ่บ่หนาปานใดครับผม ถ้าเจอข้าวหว่าน ล้มๆนี่โอ้ยเป็นตา หนักอยู่ครับเป็นตาหนักใจอยู่ อ่า ก็สิเกี่ยวยากๆแน่นะครับไปเร็วบ่ได้ครับ เพราะเขามันล้ม ไม่แกะกล่องนะครับ แสงก็จะหลายๆแน่นะครับฟัง เออมีโหลดครับมีโหลด ดันเขาล้มลบ เขาล้มแห้งครับปีนี้บ่ว่าแต่เขาไผดอกครับเพราะว่า ก็ตามฝนฟ้าอากาศตามสภาพแวดล้อมแต่ละปีนะครับผม เพราะว่าเราก็ จะ มันเลือกบ่ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ธรรมชาตินะครับเพราะว่า ถ้าฝนดีลมมาหนักจังซี้ เขานี่เขาบ่เอาเหล็กมาค้ำไว้ก็คงจะบ่อยู่นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เราห้ามให้มันบ่ล้มบ่ได้ครับ ถ้าบ่ว่าเอาพันธุ์ใหม่เด้อเอาพันธุ์เตี้ยๆไปซั่นครับ เขาตัวนี้ตัดได้ครับตัดก็ยังล้มครับเพราะว่ามันตามฝนฟ้าอากาศครับ เออ ไปเร็วบ่ได้นะครับ ต้องถอย เอา ดันเป็นดันครับ รถเกี่ยวก็สิลำบากแน่ครับ ปีนี้ เพราะว่า เขาไผก็ล่มเบิดนะครับ หาเขายืนนี่ก็สิมีอยู่ แต่ก็บ่ถือว่าหลายครับ คือจังนี่ งานทางล่างนี่ก็มียืนบ้างครับ มียืนบ้างล่มบ้างครับแล้วแต่ แต่ส่วนมากก็จะล่มกันล่ะครับ ปีนี้ สำหรับปีนี้นะครับ เฮ้ย เอา